Smoke fell down, my body stopped. I dreamed that you don't wanna recover. You came to me like that so tender, don't you ever disappear.
안 녕 안녕 하 세 요 สวัสดีครับ
안녕 안 녕하 세 요 สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง Hunglae Channel แล้วก็มีกล่องปริศนา
Hunglae Channel
box หนึ่งที่เราไม่คาดคิดก็มาถึง
เย้ ยังไง
ยังไง
ยังไงแม่
ยังไง ยังไง
อันดับแรกก็คือโดนมีด
มีมีบาทก่อน
บาดมือก่อน
เออ แล้วจะแบบเก็บแบบเร็วๆเลยทุกคน
ยังไง
เธอเราเสี่ยวว่า ขออนุญาตแบบห่างกันสักพักนิดนึงไม่ใช่โควิดโควิดจะแรงไงนะโคมันแทงทุกคน
ยังไง คือว่าเรามีประสบการณ์ในการเถาะทุเรียนมาใส่น้ำนะคะ
วันนี้เราจะได้ดูบอยทุกคนเนี่ยเอาจริงๆ
A few moments later.
unbox
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซูมไปใกล้ๆนะครับทุกคนโอ้ย
โอ้
โอ้ย นี่กลับมามุมเดิม
นี่ กลับมาในการแกะนะคะ
โอเค
เราก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะเราเปิดมาก็จะแบบมีแบบ
อ่าทุกคน มันมันเป็นกล่องของขวัญจริงเลยเนาะ
ของขวัญ หรือว่าเนี่ยแหละคือเรียกว่าอัลบั้มจริง
เปิดมาปุ๊บ เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีแบบริบบิ้นจริงๆอ่ะ
ๆทุกคน ทุกคนมันคือ special มากๆเลยอ่ะ โอ้ my god
เฮ้ยก่อนให้ไปดูเนี้ยเขาจะมี
อืม
ซีดีอยู่ด้านใน นี่สวยนะ
สวยมากเฮ้ยทุกคนแล้วข้างในก็แบบ
นี่เธอค่อยๆแกะนะเสียวมากเลยอ่ะ
ใช่ทุกคนแบบเหมือนเหมือนเปิดแก๊สแต่งงานนิดนึง
เออ เหมือนแบบ เราเปิดให้มีสิ่งแบบล้ำค่าเหมือนเหมือนเหมือนแกะเพชรอะทุกคน
เออ ใช่ใช่ทุกคนเนี่ยโอ้ my god
มันลุ้น เนี่ย
แล้วก็จะเป็น photobook ก่อนเรามาเริ่ม photobook ที่เขาบอกว่าลอยหน้าโอ้ my god โอ้
photobook นั่นคือเป็นบางรูปแล้วกันเนาะ
my อุ้ยทุกคนมันก็จะแบบว่าแกะออกมาก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ อย่างเงี้ยทุกคนแบบเออแนวตั้งแนวนอนอย่างเงี้ยทุกคน
มีแบบมีหลายมีหลายแนว
เออดีมากเลยอ่ะ โอ้ my god
เธอ อันนี้ว่าตื่นเต้นแล้วนะ มันตื่นเต้นกว่านี้
ยังไงแม่
อันแรกเราจะดูให้จะเป็นอันนี้ก่อนแล้วก็นี่
อืม
สวยมากอ่ะ
สวยมาก คือทุกคนมันหนาแล้วก็แบบว่า
อุ้ย
อ่า คือเขาจะเป็นชื่อเพลงเนาะ
ใช่แพนโดล่า
Tracklist นะคะ
แล้วก็จะเป็นเนื้อเพลง
เนื้อเพลงด้วยข้างหลังเด้อจ้า
แต่มันจะเป็นภาษาเกาหลีเราอ่านไม่ออกก็ขออภัยด้วยเด้อ
เกาหลีก็ เป็นเนื้อเพลงแหละเป็นเนื้อเพลง
ใช่ แล้วก็ต่อด้วย
อ่าเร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 ื่อยๆไป
ฉันชอบสีนี้มากเลยอ่ะ โทนเนี้ย
ใช่โทนแบบเหมือนลูกพีชเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อุ้ย
อุ้ย ชอบแบบนี้เลยอ่ะรสดี
อุ้ยหรอ
ชอบรูปนี้มากเลยอ่ะรูปนี้
เนี่ยค่ะ เราก็จะแบบว่าชมเอยชมงานอารามแท้
ชมเออ แดนตะลึง
ก็แบบว่ายังไงวะ
เดี๋ยวทุกทุกคนเห็นไหมโอเคแล้ว
ไว้ยายน้องมาก อุ้ยเธออ้อนมาก ยังไงเป็นทีมแม่แหละ อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
กัสใส่เหรอ
โอ้ my god ทุกคนแต่ว่ามันต้องแบบอย่างนี้เหรอ
โอ้ย
อ๋อ มัน คือมันจะได้เห็นเนาะ
ไม่ให้เห็นชัดนี่เอามัน
ใช่ทุกคน
ด้านหลัง นี่
ยังไงแม่
เอามาเทียบ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะทุกคน
นี่ทุกคนนี่ เออให้ส่อง
ยังไง
นี่เหรอส่องเหรอ
ยังไง <laughs> สอง ดีมากทุกคนจากอันนี้เสร็จปุ๊บเนาะก็จะเป็นแบบว่าอันนี้คืออะไร
อ่ะ เขาจะให้มันเป็นแผ่นใหญ่
อ๋อ มาเรามาแกะกัน เฮ้ย
อุ้ย
<laughs> อาการเสียอาการหนักมา
เนี่ย
ก อันนี้ก็เหมือนเป็นโปสเตอร์ที่ประมาณว่าอันนี้ใหญ่
โปสเตอร์
ก็จะโอ้ย อันนี้
ใหญ่ก็จะอย่างนี้เนาะแต่อันนี้เขาก็จะมีมิติใหม่ที่แบบว่าเออเราก็สามารถแบบยังไงยังไงแม่เออ
ใช่ สำหรับคนที่ห้องน้อยห้องแคบก็แต่งได้เหมือนกันเออห้องน้อยมาก
อย่างเรา แล้วเราก็ได้รูปนี้ไม่รู้ว่าแบบทุกบั้มเขาอาจจะคละรูปกัน
เราต้องมารอดูอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่เหมือนห่อของขวัญจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะ
ใช่มันเหมือนเป็นของขวัญให้เราอ่ะเหมือนมันคือริบบิ้นเนาะมันเหมือนเป็นแบบ
ใช่
gift gift สำหรับแบบเออดีๆสำหรับเรา gift special เนาะ
ใช่
โอ้มันแบบดีใจอ่ะทุกคน
เขา create นะทางคนทำอัลบั้มอ่ะ
ใช่
เออ นี่จะเป็นสีฟ้า แล้วก็สีม่วงดี
คือโทนสีคือจะเห็นสีม่วงมากกว่าสีฟ้าส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีฟ้ามากกว่าสีม่วง
สีม่วงโอเค
แล้วคือแบบสวยเวอร์อ่ะ
เอาวะนะ อ๋อ
เด็ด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 
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโบคนละสีว่ะทุกคน
ใช่ก็ใช่
โบคนละสี
อ่ะฉันอยากรู้ว่าเวลาความรู้สึกเวลาเธอแกะริบบิ้น
ผู้หญิงเขาแก่ไงผู้หญิงเขาแก่อย่างนี้เหรอ
ไม่รู้แล้วแต่เธอ
ถ้าผู้ชายเขาจะแบบ
ฉันกำลังจะทำแกแบบเนี้ย
เธอก็ทำแบบน้องอ่ะเธอก็ทำแบบน้องอ่ะ see you back เออ สานฝันให้เราหน่อย
ซีเด นี่นะครับทุกคนนี่แล้วก็ค่อยดึงเมื่อกี้ดึงมาไปนิดนึง
เออประมาณนี้
แล้วก็ทำการถอดค่อยถอดอย่าลืมนะคนดึงนี้มานิดนึงมันก็จะเหมือนแบบ เป็นการขับออกบ้าออกมาเนาะเอออุ้ยนี่
อืม โอ้
มีความโบไว้เหมือนกันนะดูสิเดี๋ยวให้
ใช่ค่ะ ชอบ
ดูดิมีโบทั้งสีม่วงก็สีฟ้า
มันสวยมากค่ะทุกคนเออ โอ
อุ้ย
้ ดับดังกรอบ เธอเปลี่ยนภาพให้หน่อย ไปไปไป
อุ้ย อุ้ยเซตนี้คือแบบดีมากเลยทุกคน
ไป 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 เซตคือพิการอะเนาะ
เซตจะเป็นความพิการเมื่อกี้ความนกแต่อันเมื่อกี้จะเป็นความน้องแบม
พิการความพิการความฟิล์ม ใช่ใช่
โอ้โห
อย่างเงี้ยโอ้
ให้ดูแค่นี้ดีกว่า
ทุกคนสวยมากอะ
สวยมาก
อุ้ยแชร์รูปนี้มากเลยอ่ะรูปเมื่อกี้
น่ารักเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรู้สึกว่าเป็นไบโพล่านิดนึงเดี๋ยวทีมแม่เดี๋ยวทีมเมียอย่างเงี้ยคือแบบว่ายังไงก่อนฉันเคลียร์ตัวเองก่อนเธอดีมากเลยอะลุคดีมากขอขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนในการอวดผู้ชาย <laughs> ดีเนาะดีเนาะดีเนาะ
อุ้ย
ดีเนาะทุกคนเนาะ ดีมากๆเลยอะ
เหมือนมีความแบบฉีกอะ
เขาเรียกว่าเต็มอิ่มในการแบบว่าอ่า
โอ้
รูป photobook นะคะคือแบบเยอะจริงๆอ่ะ อืม
หมดแล้ว
อือหือคือ the best
อันนี้ก็เห็นในโปรโมทอยู่รูปนี้
ใช่ สวยมากอ่ะมาต่อลูก
แล้วแรกก็จะมาเดินมาเจอกับ ดิสเพลงเนาะเออ
อ่ะดิสเพลงอ่ะเราเปิดมาทุกอันเลย
โอ้ว้าว
ยังไง
ว้าว
ขอให้หนึ่งคำไป
แหวกเยอะอยู่นะเอาจริงๆนะ
หนึ่งคำ
มีคำไม่ได้นะคำอ่ะโอ้ว้าวโอ้
ไม่ได้ คือคือดูอะไรก่อน อะไรคือแตะตาอันดับดับแรก
อืม เขาสึกมาตีกันอ่ะอู้ว้าวโอ้โหแซ่บ
โอ้ว้าโอ้ อีหลีอ่า
โอ้ ว้าว
โอ้
ชอบ
ว้าวฉันชอบคำ
โอ้ว้าว
โอ้ว้าว อ่า มีความแบบ
อืม
จะเกิดเป็นกระจกเนาะ อะไรเอ่ย
<laughs> โอ้ว้าว
แต่ไม่ได้เมนตัวเองนะ
อ่า
ฉันรอเมนฉันทำอัลบั้มมาเออใช่
อ่าเดี๋ยวพี่บีทำอัลบั้มเดี๋ยวรอสิงหาคม
มันเกิดฉันด้วยนะ
อ่ะไอ้
เอ้ยของของมันเกิดได้เลยอ่ะอ้า
คือยังไงบอกอีฉันเหรอคะ
มาโนไปก่อน มาโนไปก่อน
บอกอีฉันเหรอ
บอกไปก่อนเผื่อคนไหนซื้อให้ทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็นี่
อืม แต่ฉันชอบความอะไรรู้ไหมฉันชอบความว่าสีม่วงเห็นไหมแล้วก็มีความตัดด้วยแบบแสงแล้วมันแบบว่าละมุนนีเวอร์วัง
แม่น ไม่ใช่
ไป
อุ้ยรูปนี้คุณ อุ้ย
อันนี้รูปนี้ฉันก็ชอบ
ฉันชอบรูปนี้
คือมันมีมันมีความแบบว่ามันหลอนนิดหนึ่งฉันชอบความหลอน
หลอนแบบไม่หลอนอ่ะบอกมันอันที่อุ้ยอัน
หลอนแบบไม่หลอน
โอ้ยรูปใส่ดีมาก เธอแบ่งปันเพื่อนเพื่อนบ้าน ฉันให้เธอดูก่อน
จะไปให้คนอื่นดูดูดี
โอ้ยังไง ตุยอ่ะให้คำนี้
ตุยอ่ะตุยบอกเลยตุย
โอ้ว้าว
ทุกคน
ดีมาก
ดูสิ
สวยมากแล้วก็เห็นหน้าตัวเองอยู่ <laughs> หล่อมาก
มาอาจจะเห็นได้เอง ดูดี หล่อมากอ่ะ
ยังไงแม่ ทุกคนดีมากจริงๆหล่อมากๆอะทุกคน
อ่ะ หล่อมาก
หล่อปะล่ำปะเหลือหล่อแตะหล่อวายอย่างเงี้ยเนาะ
เอาวะนะ
เอาเลย
เราจะชูพร้อมกันไหม
อืม
ฉัน
ฮานา
ชื่อเซ
เออเราเรามาทายกันก่อนว่าเธอจะเลือกอันไหน
ฉันเหรอทายเธอเหรอ
อืม อืมมาถึงเธอจำได้ไหมล่ะ
ฉัน ฉันจำได้ฉัน
อ่ะอ่ะเธอเธอเปิดอันนี้มาอย่างนี้อย่างนี้ให้ฉันแล้วฉันจะเลือกแล้วเธอค่อยเฉลย
โอเคอ่ะ
อ่ะอันนี้คิดว่าน้องชอบอันนี้นะคะโอเค
โอเค
ถือไว้
ถือไว้
แล้วเธอคิดว่าฉันชอบอันไหน เอาเลย
อันนี้
โอเคมาเปิดพร้อมกัน
เอาละ
เดี๋ยวขนาดตูเส้นด้วย
โอ้ยฉันตื่นเต้นอ่ะเหมือนเล่นเกมอ่ะดูเล่นแต่คิดว่าแต่ลุ้นกับลุ้นอ่ะทุกคน
เออ ลุ้นกับลุ้นอะลุ้นอะ
เอาวะนะ
เออ
หนึ่งสอง สามเริ่ม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย
เฮ้ยแต่ฉันเดาเธอถูกนะ
ไม่ถูกอ่ะ ยังไงอ่านไหนเล่าก่อน
ฉันชอบเหมือนแบบหนึ่ง
นะ อ่า
มีความหล่อแต่ข้างในอ่ะมีความละมุนของน้องเข้าใจปะเออ
อ่าฉันถือให้ อ่า
แล้วก็มีความแบบเท
เหมือนเรียกเหมือน่เรียกให้เขาไปหายังไงคัน
มันเท่ด้วย คือสาวองค์ประกอบเป็นเรื่องที่มีครบสามหล่อเท่
อ่ะ หล่อ น่ารักใช่ไหมอ่า
น่ารักใช่ดูดิทุกคนดูดิ
เออ
แล้วก็ชอบกำจัดแสงไฟแล้วก็มีความผิวด้านหลังอ่ะ ดูซิเผื่อเธอ
คล้ายๆเหมือน
มีความผิวอ่ะไอ้เขาเรียกว่าผ้าปะผ้าที่ผิวแบบด้านข้างน้องอ่ะเออชอบมาถึงชอบรูปนี้อ่ะ
คล้าย อ่าอ่า อ่า เธอสั้นๆ เธอคิดว่าอะไรเหรอ
มีคนเดียวกันเหมือนกันแน่นอน
หล่อ
หรอ
ขออภัยถ้าแบบว่าบิดในโพลแบบโพลหลวนนิดนึงแบบว่าลืมโพลแม่ไปแล้วก็คือหล่อจริงๆทุกคนอันนี้คือเดอะเฟส
อืม มันหล่อจริงทุกคนเออฉันก็ชอบรูปนี้เหมือนกันถ้าเป็นอันนี้นะ
อ่า
เหมือนกันเลยแล้วต่อ
โอเคปิดคลิปก่อนทุกคนก็ขอบคุณนะคะแม่แตนเนาะที่
มีคลิปก่อน
อ่าแถม
ใช่คือ
แถมอ่าของ
สาเหตุก็มีของแถมให้ตลอดเลยต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
ใช่ของแถมให้ตลอด ค่ะ
เอ๊ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
กด subscribe มาแล้วด้วยครับผมบ๊ายบาย
ไว้รอคราวหน้าว่าจะมารีวิวอะไร
อะไรอีกเออ
เดี๋ยวฝากท้ายคลิปนะคะเผื่อเราจะมีแบบว่าโฟโต้นิดนึง
มาให้ดูนะครับผมบ๊ายบาย
PANDORA 안녕하세요
ถ้าเป็นคนเมืองเนอะทุกคนเนอะคนเมือง
เขาเป็นคนเมืองเมืองเหนือแต่แต่เลยแต่ว่ายังไง
คนเมืองเหนือคนเหนือทุกคน เรามีเพื่อนๆรอบข้างเป็นอิทธิพลมาจากหลายๆหลาย
ต่างชาติเราก็จะ speak English เร็วขึ้น
ๆเออแล้วมาสังเกตอะว่าสีเราอะสีฟ้าเราเข้าเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกันนะ
นะ ไหน
สีม่วงอะทุกคน
เดี๋ยว
แต่ว่าสุดตอนนี้